ครับท่านครับอยากให้พูดถึงการจัดงานในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
งานในวันนี้นะคะ
ใช่ครับมาพูดคุยกันงานครับ
ค่ะก็เป็นงานประจำปีค่ะที่ปีเป็นงานที่จะขอบพระคุณนะคะ อาจารย์คุณหมอแล้วก็ทางซัพพลายเออร์ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางคลินิกแพทย์ค่ะที่จะเป็นการฉลองความสำเร็จในรอบปีที่ผ่านมาการมองไปข้างหน้าด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับความไว้วางใจ แล้วก็ความร่วมมือความเชื่อมั่นใน บี เจ ซี ค่ะ
อืมทำไมถึงเลือกเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ดูคุณเบลล่าสิคะ
เออ
โอ้คุณคุณเบลล่าสวยงามมากค่ะ ทั้งจากข้างในและข้างนอกค่ะ ซึ่งก็
อ๋อขอบคุณค่ะ
จะ โดยตรงกับในคอนเซปต์ที่เราเป็น Immersive นะคะ Beauty ก็อยากให้ทุกๆท่านได้ชื่นชมทางคุณเบลล่า
ครับ
แล้วก็ขอบคุณที่คุณเบลล่าก็ให้เกียรติเราได้เป็น Ambassador ของ นาโบตะนะคะ ก็จะเป็นเกียรติทั้งความถึงเราเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นแบรนด์แรกในเอเชียนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้ ยู เอส เอฟ ดี เอ แล้วด้วยเนี่ยค่ะ การเข้ามาในเมืองไทยในรอบ ห้า ปีนี้ก็เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ คุณเบลล่าก็จะได้มาช่วยตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกๆท่านค่ะ เพื่อที่จะได้นำความงามของคุณเบลล่าเป็นตัวแทน แล้วก็ให้สวยจากข้างในสู่ข้างนอกเลยค่ะ
อยากให้พูดถึงแคมเปญ NABO Say Hi หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ NABO Say Hi ก็เป็นแคมเปญนะคะ ซึ่งก็จะเป็นที่ represent ตอนแรกอาจจะดูเหมือนเป็น Hi Hello แต่ว่าใน Hi นี้ก็มีสาม
เบลล่า
Hi ด้วยกันค่ะ Hi Pure ก็คือเป็นความบริสุทธิ์ของ
ครับ
Product อย่างมากนะคะ High Technique ก็คือเราใช้เทคนิค Vacuum ที่จะรักษาคุณภาพอย่างดีเยี่ยมค่ะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายอีกหนึ่ง High นะคะ <laughs> ซึ่ง
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้ประสิทธิภาพของ Product ค่ะ ที่ได้รับการตอบรับที่ได้ประสิทธิภาพอย่างดียิ่งค่ะ
ครับอ่ะเบลล่าครับในฐานะพรีเซนเตอร์ครับความรู้สึกหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็คือรู้จักกับแบรนด์มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็เคยให้ทางแบรนด์ได้ดูแลอยู่แล้วค่ะก็ก็เลยรู้สึกมั่นใจในตัวของทั้งคุณภาพแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้รับด้วยค่ะแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเป็น brand ambassador ก็คือมั่นใจที่จะบอกกล่าวสู่ทุกคนค่ะว่าคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเราเออเรามั่นใจที่จะนำมาดูแลตัวเองค่ะแล้วก็เออแคมเปญนี้ก็คือเป็นแคมเปญที่อยากจะให้ทุกคนมั่นใจนะคะมั่นใจในความสวยของตัวเอง แม้ว่าเออแต่ละคนจะมีความสวยแบบไหนก็อยากจะให้ใช้ชีวิตอย่างสดใสแล้วก็มั่นใจค่ะเพราะว่าเรามี NABO Say Hi โบทักพักรอย
เออ
อ่าแล้วหลังจากนี้จะมีแคมเปญหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
แคมเปญอะไร ฝากเพิ่มเติมครับ
อ๋อก็จะไว้ค่อยๆเปิดเผยไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ในด้านของทางคุณเบลล่าที่ได้เข้ามาเป็น brand image แล้วก็ brand ambassador ก็อาจารย์คณะแพทย์แล้วก็ลูกค้าก็ ชื่นชมแล้วก็มั่นใจอย่างมากค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ตัวสุดท้ายของ High ที่เรียกว่า High Effect ที่คุณเบลล่าบอกนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วยิ่งขึ้นเลยอะค่ะ
อ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยินเชิญถ่ายรูปนะครับ
ขอบคุณค่ะ